สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะเดินทางออกไปในนอกบ้าน เพื่อจะไปดูผักป่าหลายๆชนิดนะคะ ก็เราก็เจอผักหลายชนิดแต่เราไม่ได้เก็บเนาะ แต่ว่าเราก็เหนื่อย เราก็แค่ถ่ายรูปแล้วก็นั่งพักแล้วก็เดินต่อไปอีกที ก็จะเจอผักบุ้งนะคะ เราก็เดินไปเราก็จะเจอกลุ่มเป็ดนะ เราก็ให้อาหารเขานะคะ จะมีมากเลยเป็ดอยู่ในช่วงนั้น ก็จะมีดอกไม้ขึ้นตามธรรมชาติสามารถกินได้ด้วยนะคะเพื่อน เราก็ถ่ายรูปแล้วก็นั่ง ชมวิว นั่งให้อาหารนกนะคะ ก็ถ่ายรูปแล้วก็เจอ บลูเบอร์รี่ ก็เราก็นั่งพักเจอดอกทิวลิปเราก็ถ่ายรูปอีกที แล้วเราก็เดินทางไปที่หลุมฝังศพเพื่อจะถ่ายรูป เก็บภาพเกี่ยวกับดอกไม้ แล้วเราก็เหนื่อยเราก็เดินกลับบ้านนะคะ เราก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามเราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหวัดดีนะ